เด็ดใบเยลลี่ได้หลายใบแล้วค่ะ เรามาเด็ดใบเยลลี่ไปนะคะ ไปทำเยลลี่ที่แสนอร่อยค่ะ เด็ดใบไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดอย่างนี้ค่ะ ก็เอาไปทำเยลลี่ที่แสนอร่อย ค่ะ ไปทำมันค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วินาทีนี้ถ้าใครไม่รู้จักต้นเยลลี่ คงไม่ใช่คนรักสายสุขภาพอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ต้นไม้แสนวิเศษค่ะ มีคลอโรฟิลล์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระส่วนเกินของร่างกายนะคะ นำใบเยลลี่มาล้างทำความสะอาด ทั้งหน้าใบและหลังใบ ถ้าเราปลูกเองเราจะมีความเชื่อใจในความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเรารู้ที่มาของใบไม้นี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงก้านกลางใบออกนะคะ ดึงออกทุกก้านเลยค่ะ เวลาเรานำไปทำเยลลี่ เราต้องขยำ ขยี้ ก้านกลางใบจะแข็งค่ะ โดยใช้น้ำร้อนที่สุกแล้วนะคะ อุ่นจัดเทลงไปที่เราพอจะขยำได้ค่ะ คือไม่ร้อนมากจนเกินไป น้ำที่ต้มสุกแล้วเราวางให้อุณหภูมิลดลง แล้วเทลงไปในกะละมังที่ใส่ใบเยลลี่นะคะ แล้วก็ขยำขยำขยี้ขยำนะคะ ทำอยู่อย่างนี้ค่ะ จนกระทั่งใบเยลลี่นุ่มลงและเละเป็นชิ้นๆค่ะ เยลลี่จะมีสารคาร์โบไฮเดรตออกมา มีความเมือก เหลว คล้ายๆแป้งมัน แต่ไม่ใช่ค่ะ มีความเหลวใส ขยำไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำได้ค่ะ แต่อย่าเติมให้เยอะเกินไป กะกะเอานะคะ การใส่น้ำหรือการทำครั้งแรกเราต้องกะเอาค่ะ ย่าย่าจะใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้วก็ยังไม่หมดนะคะ ใบเยลลี่ก็จะสลดและก็เหี่ยวแบบนี้ค่ะ เหี่ยวและเริ่มเละนะคะ นิ่ม บีบคั้นเหมือนคั้นกะทิค่ะ ใบจะนิ่มและเละแบบนี้นะคะ แต่ในความเละก็มีความเมือกอยู่นะคะ ถ้าทำโดยไม่ใส่ถุงมือ นิ้วสัมผัสจะโดนที่นิ้วที่มือจะเมือกและลื่นมากค่ะใช้กระชอนตาถี่กรองของเหลวที่ได้ เพื่อนำไปทำวุ้นเยลลี่ค่ะ ส่วนกากไม่เอานะคะ บีบออกไป เราก็จะได้เยลลี่สีเขียวมรกตใส่ในกล่อง นำกล่องนี้ไปแช่ตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงค่ะ วางไว้นอกตู้เย็นก็ได้นะคะ แต่วางไว้นอกตู้เย็นน้องจะแข็งตัวช้านะคะ อยู่ในตู้เย็นจะแข็งตัวเร็วกว่าค่ะ นี้ทำไว้เมื่อวานค่ะ เวลาจะทานจะตัดเป็นวุ้นเหมือนวุ้นทั่วไปก็ได้หรือทานพร้อมอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ยาย่าจะทานพร้อมอาหารค่ะ โดยใช้ช้อนตักทีละสี่ห้าชิ้นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ทานพร้อมกับเราทานข้าวเลยนะคะ เราก็ได้มีโคลโรฟิลสีเขียวๆนะคะ ได้บริโภคทุกวันเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วยาย่าก็มีแบ่งปันต้นเยลลี่นะคะ ก็มีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่ง ซึ่งเป็น เอฟ ซี เจ้าประจำนะคะยาย่าก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เชื่อใจและไว้วางใจค่ะ ส่วน เอฟ ซี ท่านอื่นๆก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป เยลลี่ต้นนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปหาเจ้าของนะคะ ใบของน้องจะมีร่องรอยการกัดแทะของตั๊กแตนค่ะ เดี๋ยวพอรับแล้วตัดทิ้งได้เลยค่ะ สองสามใบตรงนี้นะคะ น้องกำลังเติบโต อ่า เพื่อนๆดูสิคะ น้องแผ่กิ่งแล้วนะคะตัดยอดก็จะแตกพุ่มใหม่เลยค่ะ มีรากยาวกำลังแข็งแรง เอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ หรือนำไปลงดินได้เลยค่ะ ยาย่าล้างใบน้องนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อคืนฝนตก มีเม็ดทรายกระเด็นมาโดนที่ใบค่ะ หรือน้องตัดประมาณนี้นะคะ ตัดยอดให้ดูตุ่มรากของเขาค่ะ ที่แตกรากตัดยอดแค่นี้ อ่า ท่อนหนึ่งตรงนี้นะคะ ใต้รากนี้ค่ะ ตัดท่อนหนึ่งเราก็จะได้ต้นเยลลี่อีกต้นหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้องก็ไปตัดใต้รากที่เป็นรากอากาศนะคะ แล้วนำไปปักชำ ก็จะได้ต้นเยลลี่ต้นใหม่ๆ ต้นเล็กอีกสองต้นค่ะน้องจะมี safe zone เป็นห้องส่วนตัวในการเดินทางค่ะ น้องจะปลอดภัยถึงมือเจ้าของใหม่ อย่างแน่นอนค่ะ ต้นเยลลี่พร้อมเดินทางค่ะ เข้าเมืองกันค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องยาย่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นการปลูก การขยายพันธุ์ และแบ่งปันต้นไม้ค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีแวะเวียนมาบ้างเป็นครั้งคราว ตามความจำเป็นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย